สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่ผม Gapscan เช่นเคยนะครับ วันนี้มีประเด็นดราม่านะผมที่โรมันอับราโมวิชโดนคว่ำบาตรนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ มาเริ่มที่อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดจาก The Athletic UK นะครับ ตามหลักแล้วสโมสรที่มีเจ้าของครองสิทธิ์ 100% และถูกคว่ำบาตรจะต้องถูกห้ามทำทุกอย่างรวมถึงห้ามลงแข่งขัน แต่เชลซีได้รับใบอนุญาตนะครับผมและเป็นกรณีพิเศษให้สามารถลงแข่งขันได้ตามปกติ และอย่างที่2นะอย่างไรก็ตามนะเชลซีแม้จะได้รับใบอนุญาตแล้วให้ลงแข่งขันได้ แต่การที่ขายของไม่ได้ซื้อขายนักเตะไม่ได้นะต่อสัญญากับนักเตะไม่ได้ ขายตัวเข้าชมเพิ่มไม่ได้ และต้องคุมงบเวลาเล่นเกมเยือน มันก็ต้องทำให้เชลซีเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤตอยู่ดีนะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินที่ต้องจับตามองนะ โดยปกตินะครับเชลซีมีค่าใช้จ่ายก่อนที่จะหักรายรับแล้วอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์ต่อเดือนนะและมีล่าสุดเชลซีขาดทุนไป 148.8 ล้านปอนด์นะ ดังนั้นต่อให้สามารถแข่งขันต่อได้ แต่ถ้ายังโดนตัดสิทธิ์ต่างๆ ห้ามทำโน่นทำนี่นะเชลซีก็คงต้องแบกรับเรื่องนี้ไม่ไหว และในระยะยาวแมตต์ลอนะได้บอกว่าอาจจะต้องแบกไปถึง 2-3 เดือนนะครับ อย่างไรก็ตามนะทางเดียวที่เชลซีจะยืดระยะเวลาแบกรับได้นานกว่านั้นก็คือต้องขอใบอนุญาตกรณีที่2นะผมฉบับที่ 2 จากรัฐบาลอังกฤษนะฮะโดยต้องข้อตกลงเนี่ยคาดว่าทีมกฎหมายของเชลซีเนี่ยจะทำเรื่องให้สามารถขายสินค้าได้ รับรายได้จากสปอนเซอร์ และขายตั๋วเข้าชมการแข่งขันได้ เพื่อให้ทีมยังไม่พังแล้วก็อยู่ต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะผมThe Athletic UK นะยังบอกว่าโอกาสที่จะคุยเพื่อทำข้อตกลงฉบับที่2นะถือว่ามีความเป็นไปได้นะฮะแต่ทางรัฐบาลอังกฤษนะกับเชลซีต้องหาทางออกร่วมกันว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยจะไปไว้ส่วนไหนนะซึ่งถ้าทำให้รัฐบาลเชื่อได้ว่าเงินที่เข้ามาในเชลซีเนี่ยจะไม่ไปถึงมือของเสี่ยหมีก็มีโอกาสที่รัฐบาลเนี่ยจะยอมออกใบอนุญาตได้เช่นกันนะผมหากใบรับรองนี้ออกมาได้ก็มีโอกาสที่เชลซีเนี่ยจะแบกสถานการณ์นี้ไปได้อีกสักพัก จนกว่าจะได้เจ้าของใหม่นะตามการรายงานของ The Athletic UK นะครับผม
สุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ